เขาบอกคนไทยขี้ลืม เหตุการณ์บ้านเมืองเกิดขึ้นบ่อยๆ ใครทำอะไรไว้เจ็บปวดยังไงก็ตามนักการเมืองปูยี่ปูยำยังไงก็ตาม
แต่แต่
แล้วก็ขี้ลืมแล้วก็บอกเราลืม
นั่นไม่ใช่ขี้ลืมหรอกนั่นคือเลือกลืม
<laughs> เลือกที่จะลืม
ใช่
และมันลืมจริงๆในสมองหรือเปล่าไอ้มันมีอะไรเกี่ยวข้องกับสมองหรือเปล่าที่ว่าลืม
คือผมไม่ทราบผมไม่ทราบเรื่องสมองแต่เพราะว่าตัวอย่างที่อาจารย์บอกเรื่องบ้านเมืองนี่มันเลือก
ครับ เลือกที่จะลืมเพราะเพราะอะไรครับทำไมถึงลืมอะไรบางเรื่องไป
ใช่ไม่ใช่ เรื่อง ก็อาจจะเพราะ ไม่อยากที่จะต้องรับผิดชอบต่อจากสิ่งนั้นซึ่งไม่ใช่เป็นผมคิดว่าคงไม่เกี่ยวกับเรื่องสมองแล้วคราวนี้
ไม่เกี่ยวกับตัวกายภาพ
หรืออาจจะเกี่ยวผมไม่มีความรู้พอที่จะบอกว่าเกี่ยวหรือเปล่าเรื่องความรับผิดชอบเกี่ยวกับสมองหรือเปล่า
เขาคิดเป็นคนตรงนี้
ก็
ครับ
เพราะว่า มันอาจจะไม่ใช่ไปในในทางนั้นนะมันอาจจะเป็นเรื่องของการให้อภัยก็ได้
อืม
คนไทยในเรื่องอภัยเนี่ยอาจจะเข้ามาเร็วในบางวัฒนธรรมเนี่ยเขาเขาตาต่อตาหรือว่าต้องเอ่ออะไรนะเอ่อ
ฟันต่อฟันตาต่อตา
ฟันต่อฟันหรือว่า อาฆาตพยาบาทเอ่อต้องล้างแค้นอะไรอย่างนั้นมันเป็นวัฒนธรรมบางประเภทแต่วัฒนธรรมไทยเนี่ยตรงนั้นน่ะถูก ถูกเห็นว่าไม่ถูกต้องแล้วก็แล้วก็ปลดลงไปเพราะฉะนั้นวัฒนธรรมอภัยจะเข้ามาเข้ามาแทน
อาจารย์อาจารย์มองยังไงตรงนี้
ผมคิดว่าเป็นความจำของสังคม ซึ่งไม่ไม่ไม่เหมือนกับความจำของ
ของแต่ละคน
ปัจเจกบุคคล นั้นกฎเกณฑ์ของสังคมจะเป็นเรื่องซึ่งเป็นสิ่งที่อย่างที่อาจารย์พูดนะครับ
มีนักมนุษยวิทยาบางคนอธิบายว่าที่คนไทยเลือกที่จะจำและเลือกที่จะลืม เขาเลือกในจำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ เขาไม่รู้จะจำไปทำไมบางอย่าง เพราะจำแล้วเจ็บปวดเปล่าๆ จำแล้วก็ไม่รู้จะทำไงกับมัน เราก็ท้อแท้ใจเราก็ตายเปล่าๆ สมองเราก็แย่ เพราะฉะนั้นมันเตะความจำบางอย่างทิ้งไป อย่างคล้ายๆความจำในคอมพิวเตอร์ เอาออกไป ไม่รู้จะจำไปทำไม
อันนี้ขอคิดด้วยคน
แต่มันไม่ใช่เลือกทั้งหมดนะ ไอไอเพลงอะไรนะที่บอกว่าเออไอสิ่งที่อยากจำแล้วก็ลืมไอสิ่งที่อยากลืมแล้วก็จำ
อันนั้นก็มีอยู่เหมือนกัน
อันอันที่เราควรต้องจำนะครับ เหตุการณ์ ไอ เอ็ม เอฟ นี่ เกิดขึ้น ฟองสบู่แตก ถ้าเกิดสิ่งซึ่งเจ็บปวดเนี่ยเราไม่อยากจำแล้วเราลืม คราวหน้าก็จะเกิดเหตุการณ์ซ้ำซาก ผมคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งซึ่งเราต้องจำ จำแล้วจำอีกนะครับ
จำที่เราสร้างฟองสบู่กันขึ้นมา
แล้วต้องแก้ไข ครับ
แล้วตอนนี้เราเจ็บปวด แต่อาจารย์ครับ อีกสักสมมุติว่าอีกยี่สิบปี ประเทศไทยกระดกหัวขึ้นมาใหม่
ไม่ต้องยี่สิบปีหรอก
อีก สามสี่ปีครับ
อีกสองสามสี่ปีเนี่ยลืมแล้ว
ลืมแล้ว อ้าว เห็นไหม แสดงว่าสมองคนไทยผิดปกติเปล่านะ
คือผมว่าบางครั้งบางอย่างในลักษณะนี้มันเป็นนิสัยนะครับมันไม่เหมือนอย่างขี่จักรยานที่บอกว่า ขี่จักรยานเป็นแล้วไม่ขี่ตั้งนานก็ยังขี่เป็นอยู่
อืม
แต่การพูดความจริงนี่ถ้าเราไม่พูดบ่อยๆนะ ในที่สุดติดนิสัยพูดไม่เป็น เห็นอะไรก็ไปมองอย่างอื่นหมดเพราะฉะนั้นไอ้ผมว่าไอ้นี่มีส่วนเป็นนิสัยของ การเห็นอะไรแล้วก็พูดออกมาอย่างที่เห็นหรือพยายามไปพูดอย่างอื่นเนี่ย
วัฒนธรรมใช่ไหมเนี่ย
วัฒนธรรม
ใช่ไหม
ถ้าเป็นวัฒนธรรม มันไปแทรกอยู่ตรงไหนของสมอง หรือว่ามันอยู่นอกสมอง สมองนั้นไม่สามารถจะอธิบายทุกอย่างได้ในพฤติกรรมของคน มันยังมีส่วนอื่นหรือเปล่าที่ไม่ใช่สมองในการกำกับพฤติกรรมของคน
อ่ะอันนี้อันนี้ถ้าทางด้านสรีรวิทยาของสมองบอกว่ามีสามารถจะจัดได้
สามารถอะไรนะครับ
เพราะว่า สามารถจะดูได้ว่าตรงไหนทำหน้าที่อันนั้น มันเป็นหน้าที่ของสมองสมองเนี่ยสามารถจะกำกับว่าในส่วนนี้จะปฏิกิริยาเป็นอย่างไรและปฏิกิริยาที่
อ๋อ แสดงว่าอาจารย์เชื่อว่าปฏิกิริยาของคนทั้งหมดเนี่ยที่ผมทำอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างเนี่ยสมองเป็นตัว center ในการกำกับหมดเลย
ตอนนี้ตามหลักฐานต่างๆทางด้าน
เท่าที่มี
เท่าที่มีเนี่ยว่าอธิบายได้
อาจารย์ว่าไง
คือถ้ากำกับสิ่งที่เรากำลังพูดถึง ผมก็คิดว่ามี หลักฐานผลการวิจัยมากพอที่จะสนับสนุนว่ากำกับเช่น ความจำการแก้ปัญหาการวิเคราะห์อะไร แต่สิ่งเหล่านี้มีคุณค่าแค่ไหนนั่นอีกอีกคำถามหนึ่ง มันอาจจะมีบางอย่างเกินสิ่งนี้ ที่ไม่ไม่อยู่ภายใต้คำว่าเฉลียวฉลาด แต่เป็นสิ่งที่มีคุณค่าสำหรับมนุษย์ บางทีเมื่อกี้ก็พูดกันบ้างเกี่ยวกับสำนึก ผิดถูกความรู้สึกรับผิดชอบ พวกอย่างนี้นี่มันอาจจะไม่เข้าคำว่าเฉลียวฉลาด มัน
อืม
และไอ้พวกส่วนแบบนี้ที่มันยังไม่ชัดผมเข้าใจว่ามันโยงยังไงกับทางด้านสรีระ
อืม
คือผมไม่ทราบว่าซีกต่างๆที่ทำไม่ใช่เพราะว่ายังไม่ได้เรียนนะครับ ยังไม่มีองค์ความรู้ที่จะบอกว่าจุดตรงนี้ถ้าไปแหย่แล้ว รู้สึกเมตตา ไม่ใช่อย่างนั้นแต่เพราะเราไม่เข้าใจความหมายของพวกนี้ที่จะไปวัดมากกว่า
ครับ